ผมนายเจริญจันทร์พุทธครับ อยู่บ้านหนองกระแหล่ง ตำบลหนองกรุงเซิน อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นครับ ก็มีคนแนะนำให้ใช้ครับ สมรรถนะของเครื่องยนต์ครับ เขาบอกว่ามันแรงอย่างนี้ครับ ดีครับแรงดีไถไปตามปกติไม่ค่อยสะดุด แรงเยอะรถคันนี้เอาไว้ครับ ในละแวกนี้รถคันนี้มันคันใหญ่แล้วก็สามารถไถดินแห้งได้ดี ไถได้ลึกกว่าเพื่อนครับ ก็เลยทำงานได้หลากหลายครับ ใช้ไปมันจะไม่ อืดไม่สะดุดอย่างนี้ครับ ใช้พรวนดินแล้วก็ ปรับหน้าดินแล้วก็ ปลูกอ้อยครับ นาก็ใช้ ไถพรวนแล้วก็ไถหว่าน ที่นั่งก็สบายเลยครับ ปรับระดับนั่งระดับสูงระดับเอนได้ครับพวงมาลัยก็ปรับได้ครับ ปรับขึ้นให้มันเข้ากับสภาพงานได้ครับ พอมันเสียช่างก็มาบริการถึงที่เลยครับ พอวันหนึ่งก็กลับไปทำงานต่อได้ครับ ผมเลือกใช้ Farmer ครับ